ห้าเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าไคโดได้เป็นทหารเรือจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงห้าเรื่องนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าไคโดเนี่ยได้ไปเป็นทหารเรือนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยน่าจะได้รับชมหรือว่ารับฟังกันมาบ้างแล้วนะครับว่าตัวของไคโดเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับผมในวัยเด็กของเขาเลยนะครับในวัยที่เขาเนี่ยกำลังห้าวเป้งแบบว่าใครขวางก็ไม่ยอมใครเอาอะไรมาฉุดก็ไม่ไหวนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยไคโดเนี่ยได้ถูกราชาของอาณาจักรวอสกานะครับซึ่งเป็นอาณาจักรของเขาเองเนี่ยขายให้กับพวกกองทัพเรือนะครับผมหรือว่าส่งเขาไปอยู่กองทัพเรือนั่นเองซึ่งในเวลานั้นเนี่ยตัวของไคโดเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ชอบพวกมังกรฟ้าแล้วก็ไม่ชอบที่จะไปเป็นหมารับใช้อยู่แล้วเขาก็เลยไม่ไปแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวทางที่กลับกันนะครับว่าถ้าไคโดไปเนี่ยชีวิตของไคโดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยซึ่งถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลยซึ่งเหตุการณ์แรกเลยนะที่ผมมองว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าไคโดได้ไปเป็นทหารเรือนั่นก็คือไคโดเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของเซเฟอร์นะครับผมหรือว่าเซตโตนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกอาคาอินุนะครับหรือว่าคิซารุอาโอคินะครับหรือว่าพลเรือโทเนี่ยในยุคนี้นะครับต่างก็ต่างก็เป็นลูกศิษย์ของเซเฟอร์มาทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องของ The Movie เนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่เราเนี่ยก็พอที่จะคาดการณ์ได้ว่าไคโดเนี่ยอาจจะได้ไปเป็นลูกศิษย์ของเขาอีกหนึ่งคนนะครับและอายุของไคโดเนี่ยมันก็พอๆกับพวกบอนซาลิโนนะครับผมหรือว่าคิซารุนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับน่าจะอยู่ในยุคเดียวกันซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อจากเหตุผลที่สองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับไคโดได้นั่นก็คือไคโดเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นพลเรือเอกนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตัวของอาคาอินุเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพลเรือเอกก่อนที่จะมาเป็นจอมพลใช่ไหมครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าพลเรือเอกในยุคแรกที่พวกเราเห็นเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกเซนโงคุนะครับผมแล้วก็เซเฟอร์อะไรพวกนี้แต่พวกนั้นเนี่ยคือยุคเดอะไปแล้วนะครับเพราะว่าเซนโงคุเนี่ยมีอายุถึงเจ็ดสิบเก้าปีนะครับซึ่งมากกว่าไคโดอยู่แล้วเรามาพูดถึงพลเรือเอกในยุคที่เราเนี่ยมองว่ามันเป็นยุคที่พลเรือเอกเนี่ยเป็นขุมอำนาจนะครับผมหรือว่าขุมพลังของกองทัพเรือนั่นก็คือพวกอาคาอินุนะครับหรือว่า คิซารุนะครับรวมไปถึงคุซันด้วยนะครับผมซึ่งสามคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพลเรือเอกในยุคที่พวกเราเนี่ยมองว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับแต่มันจะมีอยู่หนึ่งคนนะครับที่อายุเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกับอีกสองคนมากซึ่งตัวของอาคาอินุเนี่ยจะมีอายุก่อน time skip นะครับก็คือตอนเป็นพลเรือเอกเนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณห้าสิบสามปีนะครับส่วนตัวของคิซารุเนี่ยก่อน time skip นะครับผมก็จะมีอายุอยู่ราวๆห้าสิบหกปีนั่นเองนะครับแล้วก็คุซันนะครับผมก่อน time skip เลยเนี่ยคุซันเนี่ยจะมีอายุอยู่สี่สิบเจ็ดปีซึ่งผมมองว่าถ้าไคโดได้ไปเป็นทหารเรือเนี่ยไคโดน่าจะอยู่แทนที่คุซันนะครับด้วยความแข็งแกร่งแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นเป็นพลเรือเอกได้ไม่ยากนะครับแล้วก็หลังจากสองปีนะครับผมซึ่งอายุปัจจุบันล่าสุดของไคโดเลยเนี่ยคืออายุห้าสิบเก้าปีนะครับถ้าตัดออกไปสองปีเนี่ยไคโดก็อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ในราวๆพวกอาคาอินุแล้วก็คิซารุมากๆนะครับคุซันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นพลเรือเอกก็ได้นะครับเพราะว่าอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันมากจนเกินไปนะครับก็เลยคิดว่าไคโดเนี่ยอาจจะได้นั่งเป็นตำแหน่งพลเรือเอกนั่นเองนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่สามเลยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าไคโดเนี่ยได้เป็นทหารเรือนั่นก็คือศึกในมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในเนื้อเรื่องหลักจริงๆหรือว่าในความเป็นจริงเนี่ยไคโดมันก็คิดจะมามารินฟอร์ดอยู่แล้วนะครับแต่โดนแชงคูดเนี่ยไปสกัดเอาไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของไคโดเองก็แสบนะครับแต่ถ้าไคโดได้มาเป็นทหารเรือเนี่ยก็น่าจะได้มีการสู้อยู่ในมารินฟอร์ดนะครับแล้วก็น่าจะได้มีการสู้กับพวกหนวดขาวด้วยนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งศึกที่น่าจะมันมากๆนะครับสำหรับไคโดถ้าไคโดเนี่ยได้อยู่ในมารินฟอร์ดในเวลานั้นนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งในสงครามครั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็เหตุผลต่อไปหรือว่าข้อที่สี่เนี่ยไคโดนะครับผมอาจจะเป็นคนนะครับที่ได้กินผลปีศาจสายโลเกียนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเห็นจากพลเรือเอกนะครับผมทั้งสามคนเลยนะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้พลังของสายโลเกียนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าพลเรือเอกนะครับผมเพิ่งจะไม่ได้กินผลสายโลเกียเนี่ยก็ตอนที่พวกเขาเนี่ยได้เป็นทหารเรือกันแล้วนะครับและคิดว่าถ้าในเวลานั้นเองเนี่ยไคโดเนี่ยยอมที่จะมาเป็นทหารเรือนะครับผมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้กินผลปีศาจสายโลเกียเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้กินผลปีศาจสายโลเกียประเภทไหนนะครับผมอาจจะเป็นแมกมาของอาคาอินุก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นน้ำแข็งของคุซันก็ได้ก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะได้เป็นผลไหนแต่คิดว่าน่าจะเป็นสายโลเกียเนี่ยแหละซึ่งเพื่อนๆก็ลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่าระดับไคโดแล้วเนี่ยถ้าได้กินผลปีศาจสายโลเกียเนี่ยควรจะเป็นพลังแบบไหนดีนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยเล่นๆดูนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าให้กินผลแมกมาเนี่ยก็ไม่เลวนะสำหรับไคโดนะครับผมแล้วก็จะไปต่อที่หัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหัวข้อที่ห้าการชิงตำแหน่งจอมพลเนี่ยอาจจะไม่ใช่คุซันแล้วก็อาคาอินุก็ได้นะครับอาจจะเป็น อาคาอินุกับไคโดก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเซนโงคุเนี่ยเลือกคุซันนะครับเพราะว่าชอบในอุดมการณ์และอุดมคติของคุซันนะครับผมที่มีต่อความยุติธรรมมีต่อทหารเรือนะครับบวกกับว่าเซนโงคุเนี่ยก็เชื่อใจนะครับผมก็เลยเลือกคุซันนั่นเองแต่พวกระดับสูงของรัฐบาลโลกเนี่ยก็ผลักดันตัวของอาคาอินุนะครับผมจึงเกิดการต่อสู้กันระหว่างพลเรือเอกนั่นเองแต่ถ้าสมมุติว่าตัวของไคโดเนี่ยไปอยู่แทนที่คุซันนะครับผมคิดว่าตัวไคโดเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์นะครับที่ได้ชิงตำแหน่งจอมพลนะครับเพราะเนื่องด้วยไคโดเนี่ยก็มีฮาคิราชันใช่ไหมซึ่งในทหารเรือผู้ที่มีฮาคิราชันเนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่เซนโงคุคนเดียวนะที่ได้มีการเปิดเผยมาในตอนนี้ซึ่งถ้ามีไคโดไปอีกคนนึงเนี่ยไคโดเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์แล้วก็มี power พอที่จะได้รับสิทธินะครับที่จะขึ้นเป็นจอมพลนั่นเองและคิดว่าไคโดเนี่ยน่าจะได้รับการสนับสนุนนะครับผมจากหลายๆฝ่ายเลยด้วยซ้ำและเผลอๆเนี่ยศึกในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นศึกระหว่างอาคาอินุแล้วก็ไคโดก็เป็นไปได้อยู่นะครับผมเพราะว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างมีความเด็ดขาดที่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่ไคโดเนี่ยน่าจะเด็ดขาดที่มากกว่านั่นเองแต่ถ้าคิดถึงความสามารถของไคโดณปัจจุบันนี้นะครับผมทั้งมีฮาคิทั้งสามรูปแบบใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฮาคิราชันฮาคิเกาะฮาคิสังเกตนะครับที่อยู่ในระดับสูงทั้งนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าไคโดเนี่ยแปรพักไปอยู่กับพวกรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้มีการฝึกฝนจนแข็งแกร่งเหมือนทุกวันนี้เนี่ยการที่จะเกิดศึกชิงตำแหน่งจอมพลเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าฝีมือเนี่ยมันน่าจะต่างชั้นกันเกินไปนะครับคิดว่าอาไคนุเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับไคโดไหวอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้เพราะว่าด้วยความแข็งแกร่งของไคโดเนี่ยเพียงอายุสิบห้าเนี่ยเขาก็ไปอาละวาดอยู่บนเกาะฮาจิโนสึใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นเกาะของโจรสลัดนะครับคือเรียกง่ายๆเลยคืออาละวาดจนไปเข้าตาล็อกนะครับผู้ที่กำลังรวบรวมกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งนะครับหนวดขาวเนี่ยต้องมาเชิญขึ้นเรือเลยก็ว่าได้ซึ่งแข็งแกร่งมากๆนะครับและบวกกับฉายาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นจอมพลได้ไม่ยากนะถ้าไคโดมาอยู่กองทัพเรือนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ต้องขอย้ำไว้อีกสักครั้งว่ามันเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามกันนะครับผมกับที่ไคโดเนี่ยเลือกเส้นทางการเดินของเขาเพราะว่าไคโดเนี่ยไม่ชอบนะครับผมพวกรัฐบาลโลกแล้วก็พวกเผ่ามังกรฟ้าอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปเป็นทหารเรือแต่เราเนี่ยมาพูดถึงในกรณีที่ว่าถ้าไคโดเนี่ยไม่ได้มีการติดในเรื่องนั้นและไปเป็นทหารเรือเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมก็เป็นการพูดคุยกันเล่นๆสนุกๆนะครับผมอย่าไปคิดอะไรเยอะซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ